สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกของโปเกมอน cobblemon กันต่อเนาะ ตอนนี้ก็เป็น part ที่ 17 แล้วล่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะมาถึงขั้นนี้ได้
การผจญภัยของเรายังไม่จบยังไงหรอกนะ
แล้วก็เราได้ลองไปหา Data Pack ตัวใหม่ๆมาใส่ดูนะคะ ก็ถ้าน้องๆคนไหนมี Data Pack ตัวใหม่ๆแปลกๆนะคะ ก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะ เดี๋ยวพี่จะได้ลองหามาใส่นะ เดี๋ยววันนี้ก่อนที่เราจะออกไปตามจับโปเกมอนในป่ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมา battle กับพี่เคนก่อน บอกเลยว่าวันนี้พี่เคนจะต้องได้รับความพ่ายแพ้แน่นอน
ไม่มีทางหรอกนะพี่เคนต้องชนะอยู่แล้ว
แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาวิวัฒนาการโปเกมอนของเรากันก่อนดีกว่าค่ะ ตัวแรกก็คือบุยเซลค่ะ เราก็จะเปลี่ยนให้เขาเป็นโปรเซลนะ
อุ้ยน่ารักจุงสวมห่วงยางด้วยเหรอ
ทำไมน้องน่ารักจุง เหมือนน้องแบบเอาห่วงยางมาพาดคออะแล้วก็เดี๋ยวเรานะคะมา craft ของกันก่อนค่ะ เราจะใช้ผลเชอรัสนะคะ กับแท่งเหล็กแล้วก็ copper นะคะ เราก็จะ craft link cable ออกมาค่ะ มันจะเป็น item ที่ไว้สำหรับวิวัฒนาการบาเคนจะนะคะฟึบใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวบาเคนจะของเราเนี่ยเขาก็จะวิวัฒนาการร่างนะคะ เป็นพัมจินค่ะ
ก็ปกติเขาต้องใช้วิธี trade กันใช่ไหมแต่อันนี้มัน trade ไม่ได้ก็เลยใช้ link cable มันเป็นสายไว้เชื่อมต่อเครื่องเกมบอยสมัยก่อนไง
น้องน่ารักมากเลยผมยาวๆ <laughs> สาวน้อยฟักทอง
แล้วฟักทองกลายเป็นกระโปรงเหรอเนี่ย
<laughs> แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นดันบราวค่ะ เราก็จะวิวัฒนาการร่างให้เขาเป็นเมแทง
อ๋อตัวเบลเลอร์เลย
นี่น้องน่ารักอะตัวสีฟ้าๆดีเนาะ
เมื่อกี้ตัวเท่าแขนเองนะ
<laughs> เรารู้จักกันแล้วนะ เพราะว่าน้องเป็นของเรานานแล้ว ต่อไปเราก็จะทำให้เมแทงนะคะ เปลี่ยนร่างเป็นเมทากรอส
โอ้โหอย่างเท่เลยตัวเนี้ย
น้องท่าทางจะเนื้อเยอะนะเนี่ย ดูดิ อ้วนตุบเลย
เฮ้ยเดี๋ยวคราวหน้าพี่เคนต้องขอยืมตัวนี้มาสู้หน่อยแล้ว
ได้เลย เดี๋ยวมา trade ให้นะ แล้วก็โดมิเลอร์ค่ะ ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนร่างให้เขาเป็นโดทาคุน
อ๋อหอระฆังก็มา
<laughs> น่ารักดีออก
ตัวเบลเลอร์เลยเมื่อกี้มันยังตัวเล็กกระติ้วเดียวอยู่เลยอ่ะ
แต่ว่าเป็นโทนสีฟ้าๆเหมือนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัวคาโมเมะนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนให้น้องเป็นเฟริเปอร์ค่ะ
อุ้ยตัวนี้น่ารัก
วิน้องนกกระทุงหรือเปล่าอ่ะ
ตัวนี้มันชอบอุ้มตู้กาชาไปส่งให้แก๊งร็อกเก็ตนี่นา
แล้วก็ตัวต่อไปก็คือออนแบ็คค่ะ เราจะเปลี่ยนร่างให้น้องเป็นออนเวน
อ๋อหอเนี่ยของพระเอกเลยเนี่ยตัวเนี้ย
อู้หู ตัวใหญ่ดีจังเลยอ่ะ
แต่อ้าวไม่เอาพี่เคนขอนะ
<laughs> ไม่ได้เขาชอบค้างคาว
อุ้ยอย่างเท่นะต้องไปหาจับเพิ่มละ
ป่ะพี่เคนได้เวลาแล้วที่เราจะไป battle กันนะ
<laughs> แล้วอ้อมจะได้รู้สึกถึงรสชาติแห่งความพ่ายแพ้บอกเลย
ยังไม่ทันได้สู้เลย
กลิ่นมันบอกไง
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเด้
มาเจอกันที่สเตเดียมแล้วก็โอ้โหคนดูเต็มเลย
เดี๋ยวเราจัดทีมกันนะ นี่เลยเขามีตัวเยอะเลยพี่เคน พี่เคนจะสู้เขาได้เหรอ แต่ว่าถ้าเกิดพี่เคนเอาตัวที่ชนะธาตุเขามาได้นะ พี่เคนก็มีโอกาสจะชนะเขาได้เหมือนกันแหละ
เฮ้ยมาเดี๋ยวมีคนดูต้องคนหนึ่งเห็นป่ะนะ ระวังโดนลูกหลงนะเราไปกัน
น้องเขามาเชียร์มาเลยตัวแรก
ทางนั้นตัวแรกของพี่เคน
มาสคอเนียฉันเลือกนาย
เมกาเนียมลุยเลย
มาสคอเนียเนี่ยเขาเป็นธาตุหญ้าแล้วก็ความมืดนะคะ
เฮ้ยของพี่เคนก็ยากนะเราจะตีกันเข้าไหมเนี่ย
นี่เลยต้องใช้ท่า Leaf Storm
แต่อย่างนั้นต้องเปิดด้วย Solar Beam ยิงเลย
ฟืบพืชกับพืชมาเจอกันเหมือนจะตีไม่ค่อยเข้าเลยนะ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยยิงไม่โดนน่ะ
Leaf Storm อีกรอบหนึ่ง
ถึกเดียวถึกเดียว
ได้อยู่ได้อยู่ลดอยู่ลดอยู่เอ้ยคอกออฟ
ไปเลย Solar Beam เลย
คอกออฟอีกรอบไหวเปล่าไหวเปล่าอุ้ยโอ้โอ้ย
เป็นไงล่ะเจ็บเปล่าเจ็บเปล่า
ลดแล้วลดแล้ว Injury Ball
เอา Solar Beam ไปกินอีกทีนึง
โอ้ยโหดนะเนี่ยโหด
อ้าวเฮ้ยไม่ไหว
ตุยไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวฝากไว้ก่อนเธอเดี๋ยวก่อนของมันเพิ่งเริ่มเท่านั้นแหละมาถ้าอย่างนั้นต้องแก้ทางด้วยนี่เลยบาซาโมมาเลยถ้าพืชก็ต้องแพ้ไฟต่อสู้สิ
ลาก่อยนะ นั่นไงว่าแล้วไม่เป็นไรเราสู้สุดตัวอยู่แล้ว Leaf Storm แพ้ธาตุก็ไม่เป็นไรสู้เขานะ
นี่เรียบร้อย
โอ้ สู้ไม่ไหวตุยแล้ว
หงายเงิบเลยบอกเลย
โหของพี่เคนตัวใหญ่มากเลยถ้าอย่างนั้นต้องเรียกคูชีสออกมาแล้วล่ะ
ชื่อท่ามันอ่านว่าอะไรอ่านยากจุงเบย
<laughs> คูชีสออกมาดินางเป็นธาตุโลหะแล้วก็ fairy นะคะ
เฮ้ยไอตัวเปียกมาทำไมเนี่ย
มาเลย Iron Head เป้า
ถ้าอย่างนั้นต้องเจอท่านี้บลัสเคนยิงมาเลย
<laughs>
นี่ทีเดียวตุยเลยเป็นไงล่ะ
เสียวอ่ะกลัวแบบว่ามันจะสู้พี่เคนไม่ได้รู้สึกยังไงยังไงก็ไม่รู้มาแพชชีดน้องเป็นธาตุปกติเนาะเอาละตีเข้าไปเลยลูก
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใส่ท่าไฟเข้าไปใจเย็นก่อนมาสโมใจเย็นก่อนนี่ไงเรียบร้อย
อีกทีหนึ่ง พอเวียนหัว โอ้ยแย่แน่ๆเลยซาเมเฮเดอร์ไม่ออกมาช่วยทีน้องเป็นธาตุน้ำกับความมืดนะมาเร็วอย่าทำให้เราผิดหวังนะ
เฮ้ยธาตุน้ำโอ้โห
ไงล่ะเป็นไงล่ะ
ตุยเย่เลย
แพ้ธาตุเป็นไงล่ะ
ถ้างั้นน้ำก็ต้องเจอน้ำสิมาเลยมาเวลโอลุยเลย
โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย
เป็นไงล่ะ <laughs> แค่เจอไซก็ชนะขาดแล้ว
เดี๋ยวเลือกท่าก่อนนี่เอาพิษไป
จัดไปให้เจ้าปั๊มลุยเลย
นี่เจอลิควิดอีกทีหนึ่ง
หงายเงือบ
โอ้โหล้มไม่เป็นท่าเลยต่อไปก็ยามิรามิ
โอ้ยตัวเปียกมาอีกแล้ว
ธาตุความมืดแล้วก็ธาตุผี
ให้โดปั๊มเป็นรัวๆไม่น่ารอดนะอ้อมพี่เคนบอกเลย
นี่เจอท่านี้สักก่อนตึบเป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะหงายเงือบ
ไงล่ะเขาอะไรเป็นไงล่ะต่อไปก็แบล็กกี้เป็นธาตุความมืด
อะไรกันแบ็กกี้เองเหรอ
ลัสลีซอดไหวเปล่าไหวเปล่า
ไปเลยให้โดปั๊มอีกทีนึงใส่เข้าไป
โอ้ยท่าทางจะไม่ไหว
เฮ้ยวืดโอ้ยวืดทั้งคู่เลย
โอ้ย
เฮ้ยข้าหมดสต็อกแล้วเดี๋ยว แต่อย่างนั้นต้องเจอท่านี้
จัดท่าหนักๆไป
Water Spout จริงเลยอ้าวเฮ้ย
เป็นไงล่ะตุยไปแล้ว
เดี๋ยวกันอ้าวตัวเย่เลย
เป็นไงเป็นไงแบ็กกี้เขาเก่งเปล่า
ถ้างั้นต้องเจอนี่เลยไหมตายพี่เคนปิเจียนสี shiny เลยนะ
เราจะสู้ไง double A กันแล้วกัน
เจอท่าพายุหน่อยเป็นไงอย่าให้เสียชื่อโปเกมอน shiny นะ
โอ้ตีไม่ค่อยเข้าเลยอ่ะพี่เคนอ่ะลาสลีซอด
ใจเข้าไปเลยเฮอริเคนลุยเลย
โอ้โหตัว พี่เคนตีเขาเข้าเอาเข้าเอาตุยแน่งานนี้
สวบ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 เลยบอกเลยแบ็กกี้ก็แบ็กกี้เหอะ
ไม่รอดแน่โอ้ยยอมแพ้
กลับไปอยู่ใน Roblox ซะ
ยอมแพ้แล้ว พี่เจียนนายเก่งจริงๆเลย
หัวเราะอย่างผู้ชนะ
มันไส้มันไส้ วันนี้พี่เคนชนะจริงๆด้วย
บอกแล้วสีชายนี่มันต้องเทพอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรยังมีโอกาสอีกคราวหน้าเฮ้ยมีคนแอบดูใครแอบดูเรากันนะเฮ้ยน้องคือยังกู๊ด
เฮ้ยใครแอบดู เฮ้ยทำไมมาซื้อตั๋วดูฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงรักษาโปเกมอนของเรากันโอ้ยดูดีสะบักสะบอมน่าดูเลยอ่ะไม่เลยตู้ยังเหลืออีกเยอะเก็บเข้าไปก่อน
สมชื่อยังกู๊ดเลยนะ แอบดูไม่เสียค่าตั๋วแบบเนี้ยมันถึงชื่อยังกู๊ดเนี่ยเพราะว่ายังไม่ดี
<laughs> โอเค
อ้าวไม่ใช่เหรอ
รักษาให้เสร็จกันนะพี่เคลารีบอกมานะเดี๋ยวมันจะหายไปซะก่อน
ไปจับมาเร็วเข้า
เจ้ายังกูสอยู่ไหนอยู่นี่ปะ
ต้องจับคนไม่ซื้อตั๋วมาทำโทษ
น้องเป็นธาตุปกติเนาะเขาบอกว่าลำตัวมันเป็นกระเพาะอาหารแทบทั้งหมดเลยนะแล้วมันก็ชอบเดินวนไปวนมาตามเส้นทางเดิมทุกวันเลยล่ะเพื่อที่มันน่ะจะสอดส่องหาอาหารนะโอเคน้องก็หลับไปเรียบร้อยแล้วฝันดีนะจ๊ะฟึบนี่เข้าดีมบอสไปซะ
เหมือนขาน้องจะแปลกๆนะโมเดลน่ะ
<laughs>
เหมือนโมเดลขามันจะหลุดนะเนี่ย
น้องอาจจะยังบักๆหน่อยนะ datapack มันเยอะเนาะแล้วก็ได้เวลาแล้วล่ะที่เราจะไปตามหาโปเกมอนป่ากันต่อนะวันนี้เราอยากจะจับให้ได้หลายๆตัวเลยล่ะที่มีอยู่ที่บ้านมันก็ยังเยอะไม่พอใช่ไหม
ใหญ่ เราจะจับให้หมดทุกตัวเลยบอกเลย
นั่นไง เจอละตัวใหม่อีกตัวหนึ่งน้องชื่อว่าโมกูริวนะคะน้องเป็นธาตุดินเนาะเขาบอกว่าน้องเนี่ยมีท่าประจำตัวคือท่าประกบเล็บมือทั้งสองข้างเข้าด้วยกันแล้วก็หมุนตัวด้วยความเร็วสูง
ว้าว
แล้วก็พุ่งใส่เหยื่อทันทีเลย
สมกับเป็นตัวตุนจุงเบย
เพราะฉะนั้นจะต้องทำให้น้องหลับขอกฟีขอกฟีก่อนนะ
แต่น้องยังไม่หลับเลยอ่ะ
เฮ้ยมันจะไม่หลับได้ไงมันต้องหลับดิ
นั่นไงหงายเงือบเลย
งั้นล่ะ กวนขอกฟีไปแล้ว
คนขอบฟรีเลย น่าสงสารน่ะ
<laughs> ฝันดีนะเข้าไปอยู่ในบรอนดีฟซะ
เดี๋ยวตื่นมาอีกทีก็อยู่ในตู้พีซีนะ
น้องเต็มใจเข้าไปอยู่ซะอย่าง
เต็มใจเปล่าไม่รู้ในตู้มีเต็มเลยแออัดมากอะตอนนี้
<laughs> เต็มใจไม่เต็มใจก็จับได้แล้วล่ะ
เย้มีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้ว
สังเกตเห็นว่าในฟาร์มพืชไร่พืชสวนเขาเนี่ยมีคนแอบมากินผักผลไม้ของเรา
เฮ้ยใครแอบกินฟรีไม่จ่าย
มันคือมุคุรุน้องเป็นธาตุปกตินะแล้วก็ธาตุบินก็เขาบอกว่ามันจะบินรวมตัวกันเป็นฝูงใหญ่ตามป่าเขาอ่ะเป้าหมายก็คือมันจะหมายตาพวกโปเกมอนแมลงนะและเสียงร้องของมันก็หนวกหูมากๆกันแหละ
โอ้โหแล้วจับมาแล้วจะได้นอนไหมคืนเนี่ยแย่แล้ว
น้องไม่ร้องแล้วแหละเพราะน้องไม่อยู่กับฝูงเอาล่ะได้เวลาที่เราจะออกเดินทางไปจับโปเกมอนป่ากันต่อแล้ว
เย้ยาฮู
เจอที่ไหนก็จับที่นั่น
แล้วพี่เคนก็ลง Data Pack ลูเกียมาแล้วด้วยนะเผื่อจะเจอนะวันนี้เดี๋ยวพี่เคนต้องพายเรือไปตามหาหน่อยแล้ว
โอ้ยคงจะเจอหรอกลูเกียนะไม่ได้เจอโปเกมอนเทพได้ง่ายๆนะ
ถ้ามันเจอง่ายมันก็ไม่ใช่โปเกมอนเทพเด้
นั่นไงเจอตัวใหม่อีกตัวแล้วล่ะเขาชื่อว่าโคโซคูมุชิน้องเป็นธาตุแมลงแล้วก็ธาตุน้ำนะคะ
เฮ้ย
ไอตัวนี้มันรักความสะอาดมากเลยนะมันชอบทำความสะอาดแล้วก็เก็บกินขยะของเน่าเสียรอบๆรังของมันให้สะอาดอยู่เสมอ
นี่มันไอโซพอดนี่ อ้าวหัวทิ่มไปแล้ว
แต่ว่าเราก็อยากได้ตัวแปลกๆกันเนาะ
ไปเดี๋ยวเราพาไปกินเลยยะคานินนะอย่าไปกินเลยขยงขยะ
<laughs> จับได้ละว้าน่ารักจุงเราไปตามหาตัวต่อไปกันดีกว่า
มาทางนี้มาทางนี้
ค่ำไหนก็นอนนั่นเลยละกัน เดินทางมาโอ้โหเมื่อยมากเลยอะมาถึงหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งละโอ้ยเราสังเกตเห็นว่าเราเจออีกตัวหนึ่งกูเรกรูน้องเป็นธาตุพิษแล้วก็ธาตุต่อสู้นะคะน้องเนี่ยสามารถทำให้ถุงพิษของมันเนี่ยพองตัวได้แล้วก็ส่งเสียงร้องก้องที่น่าสะพรึงกลัวไปรอบๆบริเวณแถวๆนั้นเลยล่ะพอฝ่ายตรงข้ามรู้สึกหวาดกลัวก็จะโจมตีด้วยพิษทันทีเลย
นั่นท่าหลับแล้วนะหอหลับอืดเฉยเลย
นั่นไงน้องเจอท่าหลับของเราเข้าไปอ่ะนอนหลับไม่เป็นท่าเลย
ฝันดีเลยทีเดียว
ทีนี้เราก็จะมาโซนทะเลทรายกันต่อนะ
อุ้ย ตัวอะไรอ่ะนี่นี่มาดูตัวนี้แล้ว
เขาชื่อว่าไฟกอนมันเป็นธาตุดินแล้วก็มังกรนะ
โอ้ว้าวว้าว
มันจะอยู่ใจกลางทะเลทรายแล้วก็สามารถที่จะก่อพายุทะเลทรายก่อตัวขึ้นมาได้นะแต่ว่ามันเป็นโปเกมอนที่ไม่ค่อยปรากฏตัวให้ผู้คนเห็นสักเท่าไหร่หรอก
นี่ไงแต่วันนี้เราก็เจอแล้วตัวหายากแน่ๆเลยจับเลยจับเลย
ตอนนี้เราเผอิญมาเจอน้องอะนะ
ว้าวโชคดีจุง
เราก็พลาดไม่ได้ที่จะจับน้องละกัน
เฮ้ยอ้อมตามมาทางนี้เร็วนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไหนดูดิ
ฝั่งนี้มีตัวแปลกๆตัวใหม่ด้วย
เราเคยมาบ้างแล้วนะตัวพวกนี้เราก็เคยจับมาแล้วแหละ
นี่ไงแต่พี่เคนเพิ่งเติม Data Pack เข้าไปวันนี้เราจะมีตัวแปลกๆอีกเยอะเลย
ไหนดูดิไหนดูดิกันไหนกันขอดูกันนั่นไงเจอแล้วตัวหนึ่งเฮ้ยตัวนี้แบบไม่ค่อยคุ้นนะน้องชื่อนักคราปะเป็นธาตุดินเนาะ
ชื่อไทยไทย
<laughs> ชื่อออกโทนไทยๆเอาไปแบบวิวัฒนาการร่างต่อแล้วกันนะ
นี่ฝั่งนี้ก็มี
ยังมีอีกเหรอ
เดี๋ยวเลี้ยวมาทางนี้นะพี่เคนรออยู่ทางนี้เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่
นี่ไงติดแล้วเข้าไปอยู่ในตู้ PC ซะดีๆ
นี่ตามมาแล้ว
ไหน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 
นี่ตัวอะไรไม่รู้ตัวเล็กนิดเดียว
เฮ้ยหน้าตามันแปลกๆจริงๆด้วยล่ะเมลาวาเหรอมันเป็นธาตุแมลงแล้วก็ธาตุไฟนะ
อ๋อนี่ไงการ์ตูนมันเป็นหนอนนี่นะ
เขาบอกว่ามีเรื่องเล่าประมาณว่ามันเป็นตัวอ่อนแมลงที่ขโมยพระอาทิตย์ไปด้วยนะแล้วไฟที่พ่นออกมาจากเขาของมันเนี่ยก็สามารถเผาได้แม้กระทั่งแผ่นเหล็กเลยนะโอ้อะไรจะโหดปานนั้น
ว้าน้องโหดจุงเบยแล้วก็นี่
ถ้างั้นต้องรีบจับ
ทางนี้ทางนี้ต่อเนื่องเจอทางนี้ตัวหนึ่งน้องติดอยู่ในหลุมเนี่ยเฮ้ย creeper creeper มา
ขอดูหน้าน้องหน่อย
creeper เดี๋ยวถอยก่อน
น้องชื่อว่าวิบราวานะเป็นธาตุดินแล้วก็ธาตุมังกรแหละ
มาแล้วอ้าว creeper
เขาบอกว่าน้องมีคลื่นเสียงความถี่สูงนะที่ออกมาจากการขยับปีกทั้งสองข้างของน้องด้วยความเร็วสูงทำให้แบบคนที่ได้ยินเสียงเกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรงอะล่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องจับน้องให้ได้เลย
โอ้ creeper เมื่อกี้มันร้องไห้มันบอกอยากไปด้วยไม่เอาโปเกบอลโยนใส่มัน
<laughs> โอ้ยไม่เลี้ยงแน่นอน creeper เลี้ยงไม่เชื่อง
บ้านบึ้มเลยนะ
<laughs> นี่ไงได้มาแล้ว
เย้
ออกเดินทางกันต่อ
ชีวิตดีดี
วันนี้ก็ต้องได้เยอะๆหน่อยนะตอนนี้ก็ตกกลางคืนแล้วล่ะมาป่าเบิดกันบ้างเฮ้ยนั้นตัวอะไรอ่ะเหมือนผีเลยอ่ะเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยนะ ตัวนี้มันชื่อว่าโยมาวารุก็จะเป็นทาสผีนะคะ ว่ากันว่าหากเจอเด็กที่แบบเป็นเด็กดื้อไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่แล้วก็ตกกลางคืนน่ะ เจ้าโยมาวารุเนี่ยมันก็จะลักพาตัวเด็กไปยังที่ที่ไม่มีใครล่วงรู้แหละ
อุ้ยไร้กาจจังเลยอ่ะ
อย่างนี้ต้องกลับไปเลี้ยงนะ
แล้วเขาจะไปแกล้งเพื่อนๆในบ้านเราไหมเนี่ย
ไม่หรอกนะเราจะทำให้น้องนิสัยดีนะอ่ะได้ละฝนตกแล้วนี่นะ อายุเข้าแล้วล่ะ ขอดูหน่อยก็แล้วกัน หวังว่าจะเจอตัวแปลกๆมาเพิ่มนะ อุ้ย ตัว starter พี่เคนเขาเจอตัว starter
ฮะตัวอะไรเหรอ
มิจูมารุ
ว้าวตัวนี้พี่เคนชอบ
น้องเป็นธาตุน้ำ ก็เขาบอกว่ามันมีเปลือกหอยอยู่ที่หน้าท้องมันด้วยนะ นอกจากจะใช้ได้ต่อสู้ได้แล้วเนี่ย ยังสามารถใช้หักลูกไม้ที่แข็งๆได้ด้วย
เป็นอาวุธมาเลยนะบอกเลย
เอ้ยน่ารักในที่สุดก็เจอแล้ว รู้สึกว่าป่าไม้เบิร์ชน่ะ มันจะชอบมีตัว starter ออกมาเรื่อยๆนะ
นี่ต้องแวะมาอีกบ่อยๆนะ
<laughs> ต้องมาเดินวนบ่อยๆอะเนาะ แบบว่าเผื่อว่ามันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ในการเกิดเยอะขึ้นอะนะ
พี่เคนพายเลยไม่เจอลูเกียเลยวันเนี้ย
โอ้ยมันต้องไปตอนกลางคืนแล้วก็ต้องมีพวกฝนพายุตกอะอุ้ย นี่เดี๋ยวขอดูหน่อยตัวอะไรสีเหลืองๆ ขอดูให้ชัดๆหน่อยนะ นี่มันบุยเชลนี่นะสี shiny
เอ้าเรามีสีปกตินี่นะ
เป็นธาตุน้ำแต่ว่าสี shiny เรายังไม่มีอ่ะ
ว้าว
ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องจับน้องแล้วล่ะพลาดไม่ได้แล้วฟึบนี่เข้ามาอยู่ในโปเกบอลของพี่ซะดีๆ
ไปดูด้วยกันเลยนะ
<laughs> น้องว่าง่ายนะเนี่ยดูดิ อุ้ยติดแล้ว วันนี้จับติดง่ายนะเนี่ย หลับกันหมดเลย อุ้ยนี่คือสีปกติของน้องนะ แต่เมื่อกี้เราจับสี shiny ไปแล้วล่ะ เราเดินมาแถวๆริมชายหาดหน่อยก็แล้วกัน ก่อนที่เราจะกลับบ้านนะเฮ้ยตัว starter อาชิมาริ น้องเป็นธาตุน้ำ โอ้ยน่ารัก อยากได้ตัวนี้มานานแล้ว อุ้ยไม่ค่อยเจอกันเลยนะ ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยอ่ะ
อุ้ยตัวนี้ร่างสามอย่างสวยนะบอกเลย
อย่างนั้นต้องจับเวิบนี่ไหวปะเนี่ยนี่
เอาให้อยู่นะอ้อมพี่เคนก็อยากได้
วิน้องไม่ดื้อ น้องว่าไง น้องยอมเข้าโปเกบอล
ว้าวดีจุงเบย
เดี๋ยวเราก็ไปตามจับตัวสุดท้ายกันดีกว่าเนาะ วันนี้เราอาจจะแบบว่าได้ตัวสุดท้ายแล้วเราก็จะไปพักกันนะ เพราะว่าเราเดินทางไกลมาไกลพอสมควรเลยล่ะ โอ้ยเมื่อยตุ้มมากเลยเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ไปดูใกล้ๆดีกว่า
ฮะไหนไหนเฮ้ยนั่นไงริบริบ
เดี๋ยว
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเหมือนเคยเห็นปะหรือยังไม่เคยเห็นน่ะนี่ไม่แน่ใจ
ตัวเล็กนิดเดียว
ขอไปดูใกล้ๆก่อนนะ ตัวนี้มันชื่อว่าคิบาโกะเฮ้ยน้องเป็นธาตุมังกร
ว้าว
เขาบอกว่าอาศัยอยู่ในโพรงที่ขุดไว้ตามพื้นดิน คนสมัยก่อนชอบเอาเขี้ยวของมันเนี่ยมาใช้เป็นมีดทำครัวนะ
เอาไงเงือบเลย
น่าสงสารจังเลย น้องหลับไปแล้วหน้าทิ่มเลย ให้ฝันดีนะ
ถ้าหากจะหลับสบายนี่ไง
หลับกลางวันซะด้วย
เขาเรียกว่าจับอย่างละมุมละม่อม
กำลังอยากได้ธาตุมังกรอยู่พอดีแล้วล่ะ นี่ไง ได้มาเพิ่มแล้ว
เย้ชโย วันนี้ได้เพื่อนใหม่เต็มเลย
วันนี้ต้องขอตัวไปพักก่อนละกันเนาะก็โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็เอาชีวิตรอดตามจับโปเกมอนในโลกของ cobblemon ไว้แค่นี้ก่อนนะถ้าชอบโปเกมอน cobblemon แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย